สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีพยากรณ์ by ปุณณดานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับภาพรวมนะดวงรายเดือนนะประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะอ่าเราก็จะมาเช็คภาพรวมกันนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยการงานการเงินความรักของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Strength เลยนะคะ ดู strong มากเลยนะคะ ดูเหมือนก็ต้องใช้ความเหนื่อยหนักกันตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ ใบแรกมาก็เป็น Strength แล้วนะคะ อ่า โอเค Six of Wands นะคะไม่ออกเลยนะคะน้องไพ่เนี่ย โอเค มาละ Knight of Wands นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะ ดูภาพรวมจากที่ออกมาแล้วเนี่ย มี energy ของธาตุไฟนะคะ เป็นไม้เท้าซะส่วนมากนะ ดูแล้วเดือนนี้นี่น่าจะแก้วกาดนะ <laughs> ดูแล้วน่าจะแก้วกาดอยู่นะคะ โอเค Page of Pentacles นะคะ โอเค ปึ๊บ เราจะต้องเรียงกันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะ clarify ออกมานะคะโอเค อ๋อ Seven of Wands นะคะ ไพ่สวยใช่ไหมสำหรับนี้นะ เพิ่งได้น้องมาใหม่ ตัดสินใจซื้อน้องมานะ สั่งน้องมา ตอนแรกก็ลังเลอยู่นิดนึงนะ โอ้ The Sun ออกมาเนี่ยอัดมาสามคลิปละ ออกมาทุกคลิปเลยนะคะ ดูท่าทางเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของหลายๆคนเลยนะคะดูเป็น energy ธาตุไฟแรงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ โอ้ เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles นะคะ อ่า Clarify Judgment นะคะอ๋อหอไพ่สวยมากนะคะ ไหนมาดู overall energy ของคุณซิ สาม สามดาบมาเลยทีเดียวนะคะ เออ นะคะ ดูแล้วนะคะ พฤศจิกายนเนี่ย น่าจะเป็นเดือนที่หลายๆคนนะคะ เจอกับ สภาวะ ทางความรู้สึกนะคะ อืม ที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยหัวใจโดนกรีดขนาดนี้น่าจะแทบจะแยกออกจากร่างเห็นไหมคะ กรีดร้องเลยทีเดียวนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกสภาวะความคิดจิตใจนะคะ เนี่ยพร้อมวิ่งไปบวก พร้อมวิ่งไม่รู้จะวิ่งหนีหรือวิ่งไปบวกหรือยังไงนะ แต่เหมือนจะอยากจะหนีเลยค่ะ ดูไม่น่าอยากบวกนะ ปกติ King of Swords เนี่ย ราชาดาบเขาน่าจะ เอ้ยไม่ใช่ Knight of Swords ทานโทษค่ะ อ่า Knight of Swords ส่วนมากนี่เขาเขาน่าจะไปบวกนะคะ อันนี้ดูเหมือนจะ วิ่งหนีเลยนะคะ ดูดูแล้วนะ ดูเหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ย ที่เกิดวันอังคารนะคะ ที่เปิดนี้มาน่าจะเจอในเรื่องของความผิดหวังนะคะ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็น toxic นะคะ third party หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะแอบแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าดูดูดวงโดยรวมนะคะ พื้นรวมโดยรวมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย น่าจะเป็นเดือนที่คุณน่าจะต้องพยายามอดทนแล้วก็เหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในส่วนของการงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะเด่นนะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย Strength เนี่ยมัน clarify ออกมาเป็นเจ็ด เจ็ดไม้เท้าด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยบอกเลยว่าความพยายามในการที่จะทำงานของเรานะคะ ใกล้ที่จะสำเร็จแล้ว อะไรหลายๆอย่างที่เราตั้งใจไว้นะ เราลงแรงกับเขา เราพยายามที่จะทำหลายๆอย่างเพื่อให้เราเข้าถึงเขานะคะ บอกเลยว่า เดือนนี้นะ คุณ คุณน่าจะประสบความสำเร็จนะคะ อืม แล้วก็ได้รับข่าวดีหลังจากที่อดทนมานานนะ เพราะจริงๆคุณเป็นคนที่มีความอดทนเก่งอยู่แล้วนะคะ สามารถรับแรงกดดันอะไรพวกเนี้ยได้มากอยู่แล้วนะคะ ในวีคที่สอง หลายๆคนเนี่ยที่ทำโปรเจกต์ด้วยความอดทนนะ หรือว่าได้รับงานได้รับหน้าที่พยายามที่จะแบบทำอย่างหนักหน่วงมาโดยตลอดบอกเลยว่าอาทิตย์ที่สองมาเนี่ย ประมาณวีคสองเนี่ยคุณจะได้เริ่มรับข่าวดีละ ในเรื่องของการงานหรือโปรเจกต์การเรียนอะไรก็ตามแต่วีคสองเนี่ยคุณจะได้ข่าวดี อะไรที่คุณลงแรงลงทุนไปนานๆเนี่ย บอกเลยว่ามันจะมาสำเร็จในวีคที่สองนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเป็น The Sun มาคู่กับ Six of Wands เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่ Energy ในวีคที่สองเนี่ยค่อนข้างจะดีมาก เหมาะที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะคะ แล้วตัดมาที่วีคที่สามนี่ก็แฮปปี้คือบอกเลยว่าคนที่เกิดวันอังคารส่วนมากเนี่ย จะแฮปปี้นะในเดือนพฤศจิกายนนะ เพราะว่าในวีคที่สามมาปุ๊บเนี่ย ก็เป็นคนคือก็กลายมาเป็นอัศวินไม้แล้วอะเออ ก็ดูทำงานได้มีความสุขแฮปปี้ดีอยู่เห็นไหม ดูเหมือนได้ทำในสิ่งที่ชอบ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย มันจะหนัก จะตีกลองที่มีไฟ แต่ฉันก็ enjoy เหมือนจะมีอะไรเข้ามาท้าทายเรานะคะ clarify ออกมาเป็นเก้าเหรียญบอกเลยว่ายังไงก็ handle ได้ มีความสุขนะคะ อาจจะได้รับโปรเจกต์นะคะ หรือว่าในบางท่านนะ ใน week ที่สามเนี่ย อาจจะมีอะไรให้ลงทุน หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรได้ ได้ใช้เงินนะ ได้ไปช้อปปิ้งไงไงยั้งยั้งมือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเงินจะออกจากกระเป๋าเยอะจนตกใจเอานะคะ ใน week ที่สามนะคะดูแล้วน่าจะ happy นะคะ ไปเที่ยวเยอะเชียวอะไรแบบนั้นนะคะ นะแล้วก็มาตอนช่วงปลายเดือนเนี่ย ในเรื่องของการงานก็ดูเหมือนกับว่าเราจะได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ในบางท่านเนี่ยมีมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้น หรือว่าการได้เดินงานเอ่อคือมันเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะคะ หรืออาจจะได้โบนัสได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินพิเศษนะคะ ในช่วงปลายปลาย week นะคะ บอกเลย ยินดีด้วยนะคะ พื้นดวงโดยรวมของคนวันอังคารเท่าที่เปิดมาหลายๆวันเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานี่เป็นไพ่ดีเกือบหมดเลยนะคะ ยกเว้นไพ่ overall นะคะที่มันขึ้นมาเป็นสามดาบ แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องอยู่ใน คือการงานน่ะดี การเงินเนี่ยโอเค มีรายรับเข้ามาพอจ่าย เอ่อ รายจ่ายใบทวงหนี้อะไรเข้ามาเนี่ย มันหายใจหายคอได้อยู่นะคะ ไม่ ไม่เรียกว่าการงานการเงินมีปัญหา มันอยู่ในจุดที่คุณ handle ได้ คุณรับมือได้ คุณหาทางออกได้นะคะ แต่ที่แย่ที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนเนี่ยบอกเลยอาจจะเจอสถานการณ์เนี่ย third party นะคะ เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสร้าง third party เอง หรือว่าคนอื่น คนรักของคุณเป็นคนสร้างนะคะ แต่คุณเจอแน่นอนนะ third party ในบางท่านนะ หรือในบางท่านอาจจะไม่ใช่ third party นะคะ แต่อาจจะเป็นการทะเลาะกัน หรือว่าการไม่ลงรอยของความสัมพันธ์ทำให้มันต้องห่างกัน หรือว่าจบกันไป สร้างความเจ็บปวดนะคะ จนทำให้เรา คือแต่คุณผ่านมันไปได้อะนึกภาพออกไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราในเรื่องของการงานการเงินเดี๋ยวข้ามเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง ในบางท่านเนี่ย เนี่ยในเรื่องเงินเดี๋ยวเน้นให้เลยบอกว่าอาจจะได้รับเงินก้อนด้วยซ้ำนะคะ เออ นะ เพราะว่าดูดูดู happy มากเลย อาจจะมี feel ใช้เงินน่ะ มันไม่มีอะไรรายรับเข้ามาปกติอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยเน้นให้เลยนะคะว่า อาจจะต้องอดทนนะคะ พยายามเข้าใจธรรมชาติของคู่รักเรานิดนึงนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะอ่า ที่ไม่ได้เจอสถานการณ์ third party นะคะ แต่ว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเราทะเลาะกันอยู่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คู่รักเราอะสวิงมากรวมถึงตัวเราเองก็จะแบบอารมณ์ร้อนนะคะ คือคู่รักเราอะเขาจะขึ้นขึ้นลงลง แต่ตัวเราเองอะเราจะร้อนเป็นไฟนึกภาพว่าเราจะมีความแรงเราจะมีความแบบขี้หงุดหงิดอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ย คนนึงขึ้นขึ้นลงลงคนนึงก็ร้อนเป็นไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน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 มีโอกาสที่จะทำให้หลายๆอย่างมันแย่ลงได้มากนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองใจเย็นแล้วใช้เหตุผล กันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาที่จะเคลียร์เนาะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ท้ายที่สุดไม่ต้องห่วงนะคะ อ่า คุณผ่านมันไปได้นะคะ ในช่วงอาจจะมีงอนกันยาวๆนิดนึงนะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยน่าจะมีงอนกันยาวๆนิดนึงนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดในเดือนนี้เนี่ยระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ ใครที่เข้ามาหาเราอะค่ะ เช็คดีๆนะว่าเขาไม่ได้มีของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ มีสิทธินะที่คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาอยากได้เรานะ แต่ไม่ได้อยากได้เราไปเป็นที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้อยากได้เราไปเป็นคนเดียวค่ะ แต่อยากได้ไปเป็นคนเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกอะไรแบบนั้นนะคะ เออ นะคะ ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมบอกเลยว่าพฤศจิกายนนะคะ คนวันอังคารอยู่แบบโสดๆไปดีกว่านะคะ เออ คนวันอังคารอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะ ในเดือนนี้ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครนะคะ แล้วก็คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ ให้เลี่ยงด้วยนะคะ อืม สืบดีๆนะคะ ว่าไอ้ที่เขาคลุมเครือกับเราเนี่ยเขามีเราคนเดียวหรือเปล่านะคะ เออ เพราะถ้าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวนี่มีงานเข้านะคะ บอกเลย เช็คหน้าเช็คหลังดีๆนะคะ แต่ถ้าเขามีเราคนเดียวนะคะ ถามว่าเดือนนี้เนี่ย เขาจะชัดเจนมากขึ้นไหม บอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ในช่วงปลายสัปดาห์เขาอาจจะ confirm มากขึ้นนะคะ ว่า เขาจะให้เราเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งในใจนะคะ เปิดตัว อาจจะมีการพาไปเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นอย่างเช่นการตั้งตัดขึ้น หรือบอกว่าเราเป็นแฟนหรือขอคบอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็น Oracle นะคะ สองใบ ได้ step out of your comfort zone นะคะ นี่ไงชัดเลยนะคะ ในเรื่องของอันนี้ก็คือจะมาช่วยตอบในเรื่องของการงานอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณอดทนทำมานะคะ อ่า มันจะสำเร็จลุล่วงได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ อ่า อยากที่จะมองหาเนี่ยงานใหม่ๆนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ น่าจะได้รับข่าวดีในเร็วนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของ comfort zone แล้วก็ออกมาให้ได้นะคะ บอกเลยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะคิดในมุมที่มันกว้างมากขึ้นได้นะ คุณน่าจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆในการทำงานนะ หรือว่าการ ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ Children นะคะ Your love life is being affected by children นะคะ คือมันคือทำตัวให้มันแบบไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนเด็กอะค่ะ เออ นะคะ ทำตัวเหมือน puppy love นิดนึงนะคะ ให้มีจีบมี flirt เขาบ้างนะคะ กับคนรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ ก็หวานกันบ้างนะคะ กลับไปจีบกันบ้างนะคะ เออ นะคะ จะได้ happy กันนิดนึงนะคะ หรือว่าในบางคู่นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยงงอนกันนะ แต่อาจจะเที่ยวกันเป็นเด็กเลยก็ได้เหมือนกันนะ เออ ก็ดู happy ดีนะคะ แต่สำหรับใครก็ตามนะ ที่ยังไม่มีคู่หรือยังไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของ ความรักนะคะ ก็เชียร์ให้ให้เราเปิดกว้างนะคะ เปิดใจแต่ก็อย่าเปิดมากจนเกินไปนะคะ ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาดีๆนะคะอ่าคิดว่าน่าจะพูดได้ครบถ้วนนะคะ ในเรื่องของการเงิน การงานการเงินความรักนะ แล้วก็สุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะคะ แต่ระวังนิดนึงก็ดีนะ ในบางท่านนะ คนวันอังคารมีสิทธิ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลไปนะ อาจจะเลือดตกยางออกกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ อาจจะระวังในเรื่องของการ ประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันจะนำพามาซึ่งแผลที่ทำให้เราต้องโดนเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ โดนเย็บนะฟังดีๆ เย็บแผลนะคะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพดีๆนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีในเรื่องของอาการป่วยอะไรมากมายนะ แต่น่าจะเป็นอุบัติเหตุภายนอกซะส่วนมากนะคะ ยังไงก็ระวังดีๆนะเวลาไปไหนมาไหนแล้วกันเนาะนะคะ ยังไงก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะ ช่องปุณไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการ ติดต่อกันในคลิปถัดๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ